อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมรับเงินเข้าบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรีจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet จากการเล่นเกมบนมือถือนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Popstar winner นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับแอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่ายังไม่เคยดาวน์โหลดเนี่ยสามารถไปค้นหาชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นชื่อแอปไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งได้เลยนะครับดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีแน่นอนนะครับถ้าใครกลัวดาวน์โหลดแอปผิดนะครับก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดติดตั้งนะครับผมได้เลยนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอปนี้ผมก็จะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เหมือนกันนะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยตั้งแต่คลิปแรกนะครับผมจะแนบไว้ให้นะตรงนี้นะครับผมก็เป็นหลักฐานการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับหกห้าเนาะได้รับเงินเข้า True Money Wallet ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็เพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับผมรับเงินเลยนะครับผมแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับซึ่งผมก็ถอนมาเรื่อยๆนะครับผมทีละหลักร้อย สองร้อยนะครับผมนี่ครับหลักการการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับแอปนี้ถอนมาเกือบหมื่นบาทแล้วนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่ดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับให้เรามากดที่เมนูงานตรงนี้นะครับผมอ่ากดเข้าไปเลยนะพอเรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับใครที่ต้องการรับคะแนนนะครับฟรีนะครับ ห้าพัน คะแนนนะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราทำการนะครับกดกรอกรหัสคำเชิญตรงนี้นะครับผมหรือว่ากรอก ไอ ดี คำเชิญหรือว่ารหัสโค้ดนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับส่วนรหัสโค้ดของผมเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับใครจะรับก็สามารถกรอกรหัสโค้ดได้เลยส่วนใครที่ไม่ต้องการรับคะแนนนะครับผมก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับผมสำหรับตรงนี้นะต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับในส่วนของแต่ละเมนูกันนะครับว่าแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรและการเล่นเกมเนี่ยต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอปนี้เนาะฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับตัวเกมนะครับผมจะอยู่ที่หน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับเป็นการกดจิ้มสีนะครับตรงนี้เนี่ยการเล่นเกมนะครับซึ่งมันมีจำกัดจำนวนครั้งในการเล่นต่อวันนะครับซึ่งมันไม่สามารถเล่นได้ทั้งวันเมื่อเราเล่นครบตามจำนวนครั้งที่มันกำหนดแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนไปเล่นแอปอื่นได้นะครับผมแอปนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะการเล่นเกมนะครับไม่มีเวลาจำกัดนะครับผมแล้วก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเป็นการกดจิ้มสีที่เหมือนกันนะครับผมนี่ครับอ่ะเหมือนกันเราก็กดได้เลยนะตอนนี้เนี่ยผมเล่นมาจนถึงเลเวล สี่ร้อยสิบเก้า แล้วนะนะครับแล้วก็กดจิ้มแบบนี้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะถ้ามันขึ้นเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับเราสามารถกดรับได้เลยนะครับผมเราสามารถกดรับคูณสามได้อีกด้วยนะครับผมนี่ครับประมาณนี้แล้วก็กดจิ้มจิ้มไปนะครับผมแค่นี้เลยนะครับเล่นช่วงที่เวลาว่างหรือว่าเวลาเลิกงานพักเบรกอะไรประมาณนี้การเดินทางนะครับเราก็กดหยิบขึ้นมาเล่นได้นะครับเล่นเพลินๆนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าช่องทางที่ได้รับคะแนนเร็วที่สุดเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้เนาะเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับอาจจะไม่เชื่อในส่วนของการทำเงินฟรีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนี่คือการเล่นเกมหนึ่งเลเวลนะครับหนึ่งด่านนะครับผมนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพอจบเกมเราสามารถกดรับคะแนนเพิ่มขึ้นได้คูณห้าเลยนะก็ประมาณนี้ในส่วนของการเล่นเกมต่อมาช่องทางเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้สองเมนูนะครับเมนูด้านซ้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของรายงานนะครับเป็นการทำภารกิจเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมภารกิจมีอะไรบ้างนะครับผมก็ขุดหาสมบัตินะครับเรากดเข้าไปนะการขุดหาสมบัตินะครับวิธีการเล่นนะครับเราจะได้รับพั่วในการขุดสามครั้งถ้าเราอยากจะรับพั่วเพิ่มนะครับเราจะต้องดูวิดีโอตรงนี้เพื่อที่จะรับในส่วนของจำนวนการขุดเพิ่มวิธีการเล่นนะครับกดแล้วก็กดขุดนะครับอ่ะแค่นี้เลยนะครับเราก็จะได้รับคะแนนคะแนนตรงนี้จะเป็นการสุ่มคะแนนนะครับจะได้ไม่เท่ากันทุกคนนะครับผมนี่ครับผมได้มาประมาณนี้วิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับต่อมานะครับผมบัตรขูดนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปร่วมเล่นได้บัตรขูดนี่เล่นไม่ยากนะครับผมเข้าสู่ระบบนะครับผมเพื่อรับนะครับเป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานนะเราจะได้รับวันละสามร้อยคะแนนเมื่อเรากดเช็คอินนะครับเราสามารถกดรับรางวัลคูณสองได้ด้วยนะครับผมเป็นการดู ad โฆษณาแต่ถ้าเรากดเช็คอินทุกวันแบบต่อเนื่องนะเราจะได้รับ สองหมื่น เหรียญทองนะครับก็คือ สองหมื่น คะแนนนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมรางวัลกวาดล้างนะครับคือการเล่นเกมทั้งหมดเลยตรงหน้าจอตรงนี้ไม่ให้เหลือซักสีเลยนะครับผมในส่วนของการเล่นเกมเนาะนะครับแล้วก็กดเล่นได้นะครับดาวน์โหลดแอปและลองใช้งานสองครั้งนะครับดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญสามครั้งดูวิดีโอห้าครั้งนะครับเล่นขูดบัตรยี่สิบครั้งในวันนั้นก็คือวันเดียวเนาะ super slot นะครับผมแล้วก็ spin นำโชคอันนี้จะอยู่ในส่วนของเมนูหน้าหลักอันเดียวกันเลยนะครับเล่นครบสิบครั้งในส่วนของรูเล็ตในวันนั้นนะ slot machine นะครับผมสิบครั้งนะฮะกรอก ไอ ดี คำเชิญแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับย้อนกลับมาในส่วนของหน้าแรกของแอปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่สองนะครับก็คือวงล้อตรงนี้นะครับก็คือวงล้อนำโชคนั่นเองนะครับเป็น Lucky Spin ในการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยหมุนได้สิบครั้งต่อวันวิธีการเล่นนะครับก็กด Start นะครับเป็นการสุ่มคะแนนตั้งแต่ยี่สิบคะแนนถึง หนึ่งหมื่น คะแนนเลยนะครับเราก็กดสุ่มรางวัลตรงนี้ได้ทุกวันวันละ สิบ ครั้งในการเก็บสะสมคะแนนนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาอีก ห้าสิบ คะแนนนะครับเราก็กดเก็บไปนะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมเรามาดูที่ฝั่งขวามือกันบ้างนะครับก็มีสองเมนูเหมือนกันตรงนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูเนาะกดเข้าไปนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Slot Machine นะครับในการหมุน Slot Machine เนี่ยจะได้รับคะแนนเหมือนกันเหมือนกับการหมุน Lucky Spin เมื่อกี้เลยหมุนได้สิบครั้งนะครับเราก็กด Start เพื่อที่จะทำการหมุนได้เลยนะตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาอีกแปดสิบคะแนนนะครับผมเราก็กดรับรางวัลมากขึ้นได้นะครับผมประมาณนี้ลองเล่นดูนะต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลในการเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาไม่ได้บังคับแต่หากว่าเราอยากมีรายได้มากขึ้นอยากมีคะแนนเหรียญทองมากขึ้นเนี่ยเราจะต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับถ้าคุณอยากถอนเงินวันละหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทต่อวันเนี่ยคุณจะต้องมีรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองถ้าหากว่าคุณเล่นเกมโดยที่ไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับโอกาสที่เราจะถอนเงินได้เร็วที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่าคนที่เขาแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับกดชวนเพื่อนนะครับตอนนี้เราก็คัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปแชร์ยังช่องทางต่างๆได้เลยที่เป็นออนไลน์นะครับจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับได้หมดทุกช่องทางขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะครับว่าความสามารถของเราเนี่ยในการแนะนำเพื่อนเราจะแนะนำด้วยวิธีไหนให้คนสนใจนะครับเป็นการสร้างคลิปวิดีโอลงในส่วนของ YouTube ลงในส่วนของ Facebook ลงในส่วนของ TikTok อันนี้ก็สามารถไปทำกันได้นะการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับ แปดหมื่น คะแนนเหรียญทองต่อหนึ่งคนเลยในการแนะนำเพื่อนนะในส่วนของ แปดหมื่น คะแนนเนี่ยเราจะได้รับอย่างไรเต็มๆเลยนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ สองหมื่น คะแนนก็คือเราแชร์ลิงก์ให้คนดาวน์โหลดแอปเนี่ยสมัครผ่านลิงก์ของเราปุ๊บกรอกรหัสโค้ดเสร็จเรียบร้อยเราได้ทันที สองหมื่น คะแนนต่อมานะครับผม ห้าสิบเพชรสำหรับห้าสิบเพชรนะครับผมก็คือเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะต้อง ทำครบสิบรางวัลก็คือภารกิจนะครบสิบรางวัลเราจะได้รับห้าสิบเพชรและก็ หกหมื่น นะครับเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาจะต้องเล่นผ่านสิบด่านอย่างน้อยเป็นเวลาสามวันแบบติดกันเนาะต่อเนื่องเนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะเราสามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับก็กดไปที่การถอนเงินตรงนี้เลยสำหรับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับผมเริ่มต้นนะครับอยู่ที่สิบบาทนะครับผมตรงนี้เราจะต้องมีคะแนนเหรียญทองครบอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนแล้วก็เพชรห้าร้อยเพชรนะครับผมตรงนี้เลยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้นะครับขอแค่เรามีเหรียญทองแล้วก็เพชรนะครับสำหรับหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนี่ยเรามีคะแนนครบเราก็สามารถแลกได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้นะครับผมไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกแต่ละรายการเราสามารถแลกซ้ำรายการเดิมได้ทุกรายการเลย หนึ่ ร้อย สองร้อย ห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ตรงนี้ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะครับเราสามารถกดแลกกี่ครั้งก็ได้ตามคะแนนที่เรามีเนาะการถอนเงินไม่ยากนะครับผมกรอกแค่ในส่วนของเบอร์โทรของ True Money Wallet เนาะในการรับเงินได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้การถอนเงินนะครับผมไม่เกินสองวันนะเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ